ค่ะกลับมาเจอกับแพนอีกแล้วนะคะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้นะคะกลับมาเจอกับการปลูกผักของแพนนะคะ อยู่ในกรุงเทพก็สามารถปลูกผักได้นั่นเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีพื้นที่น้อยพื้นที่จำกัดนะคะ จะปลูกผักได้หรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ แต่วันนี้นะคะแพนสามารถปลูกผักในพื้นที่เล็กๆของแพนนะคะได้ แล้วก็มีผักไม่กี่อย่างแต่สามารถประหยัดตังค์ได้เนื่องจากว่าช่วงนี้เกิดโควิดนั่นเองนะคะ เราก็ต้องประหยัดตังค์เพื่อนๆหลายๆคนก็อยากจะประหยัดตังค์อยากจะ save ตังค์ต่างๆนะคะช่วงนี้ก็เงินก็หายากนั่นเองนะคะ แพนก็เลยคิดว่าแพนจะปลูกผัก ตรงระเบียงห้องแพนนั่นเองนะคะ แต่ว่าส่วนของแพนเล็กๆนี่นะคะ มีผักไม่ค่อยเยอะ มีผักไม่กี่อย่างแพนเพิ่งเริ่มทำนั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็มาเริ่มต้นการปลูก ผักด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แพนด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าแปลงผักเล็กๆของแพนเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็หน้าตามีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีปลูกแบบนี้เลย แบบนี้เลยจ้า เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นผักแพนเล็กมากนะคะ ก็ยังสามารถปลูกผักได้นะคะ แต่ว่าแพนเพิ่งเริ่มทำนะคะ ก็จะมีผักไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เพื่อนคนไหนที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่คอนโด หรือว่ามีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็ลองเอาไปปลูกดูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ แพนจะแนะนำให้เพื่อนๆปลูกแบบน้ำดีกว่านะคะ มันก็รู้สึกว่าจะดูแลได้ง่ายกว่านะคะ ถ้าเป็นดินมันต้องผสมนู่นผสมนี่นะคะ แล้วก็มีปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะคะ มันหลายยุ่งยากวุ่นวายนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดัดแปลงทำดูกันนะคะเผื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่คิดจะปลูกผักในเมืองแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็วันนี้แพนก็มา ให้เพื่อนๆได้ดูกันคร่าวๆนะคะ เล็กน้อย แต่ถ้าเกิดว่าผักของแพนมีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวแพนจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนั่นเองนะคะ ก็วันนี้แพนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แพนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ แพนจะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนั่นเองนะคะ วันนี้แพนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย